สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นักดนตรีสาวน้อยครับ มื้อนี้อาจารย์เปียกมาตำฮงครับ ตำมะละหง เฮาสิกินข้าวกับอาจารย์เปียกครับมื้อนี้ ว่าอาจารย์เบิร์ด ไปบวชเนาะบอกข่าวพี่น้องนะ
อ่าเพิ่นเปลี่ยนมื้อครับวันที่ยี่สิบเก้าเป็นพรุ่งนี้
แม่นครับ วันที่ยี่สิบเก้า
แม่นพรุ่งนี้แต่ว่ามื้อมื้อนี้เพิ่นโกนหัวเดี๋ยวนี้เพิ่นโทรมาบอกอยู่
มื้ออื่นครับมื้ออื่น อ๋อ
โกนหัวมื้อนี้ว่าซั่นเอ้า
มื้ออื่นนะครับพี่น้องวันที่ยี่สิบเก้าที่แรกว่าสามสิบเนาะ
แม่นที่แรกว่าสามสิบ
วันนี้เลื่อน
เพิ่นเลื่อน
เลื่อนกำหนดการมาเป็นวันที่ยี่สิบเก้าครับ
เป็นยี่สิบเก้าถ้าว่าโกนหัวมื้อนี้ว่าซั่น
อ๋อ
บวชสิบห้ามื้อครับ
ตอนนี้ได้นักดนตรีแล้วครับพี่น้องได้มือเบสมาแล้ว
มือเบียดมาแล้ว
มือแรกนี่สองคนเลยครับมือเบส
ว่าเพิ่นสิมารถแห่เหรอครับ
เฮ้ <laughs> เดี๋ยวมือแรกครับพี่น้องถามเบิ่งครับมือแรกมือเบสเดี๋ยวมาถ่ายอีกคลิปนึงครับมือแรก มือเบสมาสองคนครับมือแรก นี่เบสว่าจะเป็นทางใดพี่น้องรอติดตามครับ ไอเปียกกำลังตำมาละหุง
โอ้มีม น้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลที่
เออ
ว่ามันผงชูรส <laughs> ว่ามันสุดบุญเหลี่ยมเด่นนะ แม่บ่เสียบเนี่ย ขันบ่เสียบไปหาหมอเลยครับ เพราะว่าขันขาวปานนี้
น้ำตาลครับน้ำตาลผสมชูรส
ขันบ่เสียบไปหาหมอ เจ้าไทยเบิ่งขันในโคกเบียง คือขาวว่าซั่นเท้าเบิ่งเบียง
น้ำตาลครับผงชูรสครับ
โอ้เออสูตรนี่แซ่บได้มันมันเข้าทั้งพริกทั้งขิง
ครับแซ่บแซ่บแซ่บ
ใส่พริกอีกนะ
เราว่าให้มันเพิ่มความรสชาติไอ้ นี่การแซ่บละ
พริกคือประกอบว่าเดี๋ยวนี้แม่ ว่าอยู่ ตะเกาคือตะเกาต่ำสามที่เทียแหลกเลยดิ
เอา ใส่ยังวะนี่
มะเขือ
อืม
มะเขือบน
เฮ้
มะเขือบน
แปลแล้วครับ
มะเขือเทศไง
โอ้
เฮ็ดสมเป็นตาแสบเลยเฮ็ดสมหมู
นี่ยังครับ
กางหมูค่าข้อ
เอาพี่น้องรอเบิ่งตอนกินครับบัดนี้
เป็นหยัง
น้องมาแล้วครับ ตอนนี้กำลังเอิ่นทีมงานไม่กินครับ นี่ปิ้งไก่พร้อมครับมื้อนี้
อยู่ใส่
มาครับพี่น้องบัดนี้ เลยเวลาลงมือครับ
ในรถ ไปกินข้าวไป
เมื่อต้องกินหลายอย่างครับ ปิ้งไก่ ตำบักหุ่งครับ
ต้องไปชื่อเค้ก
ผัดหมูใส่บักแตง วันนี้ถามอาจารย์ทิมครับเรื่องนั่งตีไม่มือแรกเฮา
ครับ
นั่งตีมาทางไหนอาจารย์
บ่
มามา
ลาสิไปตีกลองบ่ ลาสิไปตีกลองบ่
บอดว่ามาจากกระนวนมานะ
มาจากกระนวน
แม่นแม่น
มือเบียดเนาะครับ
ลาสิไปตีกลองนะ
มือเบสครับมือเบส
มือเบียด
กับ กับมาจากกาฬสินธุ์
โอ้มือเบียดสองคนครับมือแรง
มือเบสสองคนเลยมาเล่นเปลี่ยนกัน
คือว่าสำรองไว้ครับเตรียมไว้
สำรองไว้
งานครับที่ว่าดีแล้วครับเดี๋ยวก็ขาด โอเคแล้วครับน้องตีมือแรงครับ
ลาลาบ่กินฮอดพ่อบ่
โอเคแล้วน้องตี
ลากินฮอดพ่อบ่
มาครับมากินข้าวครับมาเลย
มามามา
มาเลยครับเด้อพี่น้อง
ฮะ ขอนม
คุยกับไผไอ้ ลูกน้องไว้ ลูกคุยกับลูกสาวติ
อาจารย์อังเปา
เฮ้ย
อาจารย์อังเปา
แม่นเป่าได้อีกเนาะ
อังเปาแม่นลูกชายหลายไหม
ติว่ามันลูกสาวเลย
ลุงตู่บ่ครับ
ติโอ้ยเปียก
ยังก็ลูก
เต็มกำลังใจครับ มาได้อครับบัดนี้
อืม จักรยานหลาอยู่ไหน จักรยานหลาได้เอาไปน้ำบ่นี่ จักรยานหลาได้เอาไปน้ำบ่ อืม
เพิ่นพอ
หลาได้เอาจักรยานไปน้ำบ่
ตำหุ่งอันเปียกกันเนี่ย สุดยอดได้เลยเนี่ย
เอา
เบ็ดเมี่ยงเลย
หลาได้เอาจักรยานไปน้ำบ่ลูก ทำไมไม่เอาไป กินน้ำแน่ ขนมปังแหน่ เออกินน้ำแน่
อันนี้เป็นสิ่งอ๋อ
เป็นไปเปล่า
ครับผม ฮะ
บรรยากาศ
อยู่ไหน
เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างเบิ้งบรรยากาศครับ เฮ้ย ไอ้
ไหน
ไอ้ไง มา มากำลังกินพอดี เข้ามาเข้ามาไอ้ นั่งนั่งนี่ มามาใส่ไอ้
พอคือว่าเห็น
จะมาใส่มานั่งนี่ไอ้นั่งนี่ สัมผัสได้เพียงมาได้ใส่ แต่ละเอียด โอ้สวัสดีครับผมมาทางไอ้มากินข้าว ไรยังไรยัง มามา
ลูก
เป็นเขายิงยิงไงไม่กินกัน
พ่อเรียนอยู่นี่แหละ
กินไป
พ่อเรียนอยู่ศรีสะเกษ
กินแล้วบ่เขา
ว่าแล้ว
มามากินกัน
หอดพอบอ
โอ้วาสนาเดี๋ยว
ยิ้มหวานกัน
แห้งเนาะ
ยิ้มหวาน
เดี๋ยวไปนอนน้ำยาบ่ล่ะ
ยิ้มหวานกันยิ้มหวานกัน ยิ้มหวาน อืม จะกินเขาบ่
เราจะพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศรอบหน้าครับรอบหน้าพิธีครับ ขออยากกินข้าวก่อนครับ ได้สมาชิกเพิ่มครับอ่า กินกันหลายคนครับพี่น้องแซ่บครับกินหลายคน
อืม
หอพญามารวมวงครับ
อืม
หอพญามาดูแลราษราษฎรครับ <laughs> กินกันหลายคนครับพี่น้องมาเด้อครับเด้อ
บ้านเมืองเป็นจังไดปีนี้
เออทำข้าวทำข้าวเนาะครับถือว่าให้เกียรติครับเป็นเกียรติครับผม
บ้านเมืองห้อง ผู้ใดหน้าคุมกระถ่วม
อืม
หน้าโน่นกะพอได้อยู่
เป็นเกียรติได้ครับมื้อนี้พ่อพญากินข้าวมารวมผ้าเขาวนำ เป็นเกียรติอย่างสูงครับมื้อนี้
แม่น สูงวันแผ่ผ้าเป็น
<laughs> อันนี้คือซับ ใส่ไก่
อืม
ครับพอพี่น้อง พอพญากำลังลงมือครับ พอกันย่ำไทยบรรยากาศหนาเวทีครับมา
ลำเขาลือป่ะครับตำมะฮุง
นี่ครับพี่น้อง
เป็นแชมป์อันดับหนึ่งศรีสะเกษนี่
แซ่บอยู่แต่มันเข้มหลายคน
โอ้บอกครับ
ตอนนี้เหลืออยู่ผู้หนึ่งครับ <laughs> เหลือพอพญา พอพญาว่ายังกับพ่อเมื่อกี้
จะพาพากันอิ่ม
<laughs> ว่ากันดีมก็สินั่ง
เดี๋ยวมันสมใจใช่กัน
ก็สินั่งเป็นหมู่พอพญาครับ
กินเบิดนี้นี่คือว่าจบเกมไปเลยครับ
แม่นครับพอพญาว่าจะกินให้จบเกมไปเลยครับ โอ้ กินให้จบเกมไปเลยครับจบเกมไปเลยทีเดียวครับ พอพญาจะเล่นอาหารครับ
ไม่กำลังอยู่กำลังกิน
แมนโอ้
ไม่กำลังกินกำลังนอน
กินข้าวครับ
ครับมาเลิกครับกินแล้วครับ กำลังกินกำลังนอน
แม่น
โอ้ตำตำหุ่งกับใครดีครับ
แซ่บเลย
มันเข้ากันไปย่างครับตำหุ่งกับผัดหมู ผัดหมูเส้นบักแตง แล้วก็ปิ้งไก่ครับปิ้งไก่ปิ้งใส่ ปิ้งใส่ไก่ นี่ครับพอไปย่างจะเล่นอาหารครับ
มามา
ไอ้อาจารย์บุตรไปทางพุ่นละเพิ่นมีห้องอยู่เนาะอาจารย์บุตรเนาะ มีห้องส่วนตัวอยู่บ่พอหนาเลยครับ บ่พอหนาพอตาเลย เข้าห้องครับ เข้าห้องครับบ่เห็นหน้าเห็นตาเลยอาจารย์ใจ ไปอยู่ไสมาคือบ่เห็นหน้าเห็นตา
อาบน้ำครับ
อ๋อโอ้คือหน้าขาวปุยลุยแท้ เรียบ
เอาอยู่แล้วเนาะ
อ่ะเรียบร้อยแล้ว
ไปแล้วครับ
ว่าได้ก่อคนมันเขาอยู่แล้วสิ
คนกันเขาให้เนี่ยอยู่นะรูปรอยอยู่แล้วไหม
โอ้ย
เออ มันแค่นี้ดี
อยู่แล้ว
เอ้ย
อันนี้คือบ่อันบ่ปาก
เขียนเขาเด้อ
ตอนนี้ก็นั่งครับนั่งให้พ่อพญากินข้าวครับนั่งเล่า แล้วนั่งผู้เดียวมันบ่แซ่บเนาะพ่อ
อืม
ถ้ากินข้าวนั่งผู้เดียวมันกินบ่แซ่บครับ
ต้องมีหมูตัวนั่งน้ำตัว
มันแท้มันกินหลายคนเด้อครับกินข้าวแซ่บครับกินหลายคนสี่ห้าคนนี่โอ้ย เป็นพ่อพญาปวดปานครับปวดบานไก่ <laughs> โอ้เขาตาเขาตา ถือว่าอิ่มครับมื้อนี้ถือว่าอิ่มเลย ลงตัวเลย มื้อนี้เราแสดงประมาณสองทุ่มเนาะพอเนาะสองทุ่มครึ่งหรือ สามทุ่มฮอดสอดแจ้ง
สามทุ่มหมดละสวัสดีครับ
แม่นครับ ฮอดสอดแจ้งครับมื้อนี้มื้ออื่นก็ไปที่อำเภอห้วยทับทัน
ยังว่าขายมากละ
แม่นบ่พ่อ ห้วยทับทันศรีสะเกษครับอันบ่ไกล ห่างจากนี้ประมาณ จักโลพอ
ห้าสิบโลหรือมั้ง
ห้าสิบโล บ่ไกลบ่ไกลครับห้าสิบโล
ประมาณนี้
โอ้ พ่อพญาปวดปานครับ เห็นพ่อพญากินข้าวอิ่มก็ดีใจครับ ลูกบ้านประชานเมืองก็ดีใจครับ <laughs> เห็นพ่อพญากินข้าวได้
ให้พ่อพญาอายุยืน
แม่นครับ
นำไฟฟ้าราษฎรไปเรื่อยๆ
แม่นครับคือว่าดูแลไฟฟ้าราษฎรครับ โอ้ อันนี้กับหมูก็แซ่บเด้ครับหมูแซ่บเด้
แม่น
มันเป็นอัน
หมูไหม
หมู
หมูขาไหมไหม
อืม เพราะว่าแม่นหมูแม่นอันหมูป่าอันอันผมว่าผมเบิ่งหนังมันเหรอ มันมีสามเส้นออกมาอยู่ในจอเดียว แซ่บครับแซ่บหนังมันพอดีหมูมันอัน มันอันบ่เลี่ยนเพราะหมูบ่เลี่ยนเด้อพอ พอดีเลย แซ่บครับมีความหอมของมัน
ดีแซ่บพอดีพอดี
ในพ่อพญาก็แซ่บตำหุ่งครับ โอ้ผักก็แซ่บ
มันจะน่าแซ่บ
นี่ คือกินครบหาหมู่
อืม
มีผัก มีเนื้อครับมีผักผักมีเนื้อมีไก่ ผักมีหมูมีไก่ครับ มีผลไม้
เขาต้องกินให้ครบหาหมู
แม่นครับหมู
มื้อนี้กินเขากินในหมูนี่
แต่ว่าวัดวัดนี้วัดนี้หมู่หยังครับใครนั่นน่ะตัวนี้
มื้อนี้กินอีกหมูนึง
เออ
วัดนี้เพิ่นขึ้นหมู่ใดเถอะเดี๋ยวนี้ครบหาหมู่ที่เฮา
เออ
อืม
เออตอนนี้กินข้าวแค่หมูเดียวเนาะ
อืม
โอ้ <laughs> เออแม่ครับมื้อไปกินบ้านใหม่อยู่แล้ว
มื้อเขาจะไปกินหมูที่สองพุ่น
คืออาทิตย์หนึงนี่กินข้าวหามื้ออันอันหาหมู่
นั่น
เพราะเฮากินหลายหมู่
ว่าเขาไปบ่เท่ากินหลายกว่าหาหมูเด้
แม่นครับ <laughs> ว่าเราเดินทางนะพ่อนะอยู่กับการเดินทางครับไปแต่ละมื้อ
อ่า หลายก็หาหมูหมดแล้วแต่ว่ากินว่านี่มัน
แม่นครับ
แปดสี่สิบหมูหรอวะ
พู้นแหล้วได้เปิดวงบ่นี่เนาะครับ
แม่น
พ่อพญาก็ที่ว่าเขาเบิดแล้วครับ ตอนนี้เขาเบิดแล้วเขาอยู่นี่ก็ยังครับ เรากำลังกินไปให้มันเบิดกินให้เบิดพอครับว่า แต่ว่าอาหารมีค่าเนาะ
อืม
อาหารทุกอย่างมีค่าพ่อพญาเราเลือกกินให้เบิดครับเพราะเราเห็นคุณค่าอาหาร คือเป็นพัดลักษณะเขาเฮ็ดมาลำบาก กว่าจะได้ไก่ทั่วสิเลี้ยงได้เด้อพ่อ
แม่น
พอสิใหญ่ได้นี่อ่าพ่อพญาเลยดูแลครับ ดูแล
เฮ้ยอิ่มแล้ว เอาอิ่มแล้วบัดทีนี้
<laughs> เอาอิ่มแล้วครับพ่อพญาอิ่มแล้ว ที่ว่าได้ที่แล้วครับพ่อพญาก็สิไปพักผ่อน
อยู่แล้วพี่น้อง
อยู่แล้วครับอยู่แล้ววันนี้ก็สิขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณครับ
มาทีดี